จริงๆเราอยากจะพูดคำว่าขอโทษเขามากมายหลายเรื่อง
แม่จะค่อนข้างจู้จี้มาก
บางทีก็ ว่าลูกรุนแรงมาก
เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะเราโมโหไปก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราแต้มสีผิดให้เขาไปละ
ไม่เคยรู้เลยนะว่าเขามองเรา เป็นแบบไหนอะนางฟ้านี่ไม่ใช่แน่
เขาอาจจะเห็นเราเป็นแม่มด
คุณแม่ยอมรับว่าคุณแม่ผิด
ไม่ได้เลี้ยงดูหนูมาตั้งแต่เล็กๆคิดว่าคงยังเป็นแม่ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ
ไม่เคยไปส่งลูกเรียนหนังสือเลย
อยากขอโทษเขาที่หย่ากับพ่อเขานี่แหละ
ขอโทษที่แม่ไม่รวยเหมือนแม่คนอื่น
พยายามเข้าใจเขาอะ
แม่หวังดีเกินไป
บางทีเราก็น้อยใจเหมือนกันนะ
ลูกต้องเบื่อแม่แน่ๆ
เพราะว่าแม่แก่แล้วนะ
คิดถึงค่ะ
ถ้าลูกพูดว่าเกลียดแม่เหรอคะ
แม่คงอยู่ไม่ได้
ถ้า หนูคิดว่าแม่ผิดแม่ขอโทษ
ขอโทษที่เอาแต่ใจ
อยากขอโทษลูก
ก็อยากให้ลูกเข้าใจ
ที่สุดของแม่ก็คือลูก
ทุกอย่างที่ก้องทำเพื่อแม่แม่ขอบคุณ
ก็รู้สึกว่า ตัวเอง
แม่ก็รักเขาตลอด เขาจะ
ก้อง
แม่ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยครับ ไม่ได้ทำผิดเลย
มาเก่งที่สุด